Can you do me a favour? Can you get Can you start, can you find out an old pair of trainers and you, you need, can you start digging out walking boots, old pair of trainers, new pair of trainers, and get throw them in your trunk?
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หญิงแก้วจะไปบ้านเพื่อนนะคะเนี่ย
You need a swimsuit.
เอาขนมเอา Prosecco ค่ะ
You need a swimsuit.
Prosecco แล้วก็อันนี้ก็อีก Prosecco เหมือนกันค่ะอีกขวดหนึ่งจะเอาไป เอาจะเอาไปให้เพื่อนค่ะ เพราะว่าเพื่อนก็ทำอันนี้ก็ Prosecco เหมือนกันค่ะ เพื่อนเขาทำไส้กรอกให้ค่ะ เพื่อนเขาจะทำไส้กรอกอีสานให้นะคะ ก็เลยนี่ก็จะกำลังจะไปเอาไส้กรอกค่ะ
Like this.
ชอบเพลงนี้จังเลยค่ะ Caroline, she good for her, she got her own song. <laughs> ลูกนะคะ ชื่อคาโรไลน์พอดีค่ะ แล้วก็ไอ้เพลงเพลงนี้ก็ชื่อของลูกพอดีเลย แต่เวลาเราไปดูรักบี้นะคะ เราไปดูฟุตบอล อะไรพวกเนี้ยเขาชอบเอาเพลงมาขึ้นก่อนก่อนสตาร์ทแมตช์นะคะ เอา area นี้ก็ดีนะคะ อันนี้ area นี้ค่ะ Teddington ที่ตอนก่อนนั้นเราพาไป Teddington Lock นะคะ ให้ดูบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นโรงละครนะคะ อยู่ข้างในนะคะมันจะเป็นโรงละครเล็กๆค่ะ เป็นละครโรงแล้วก็เป็นเป็นแฟลตนะคะ เป็นแฟลตแบบคนสูงอายุค่ะ เพื่อนห่านมาเดินบน <laughs> บนฟุตบาทค่ะ ตอนนี้เราอยู่เอ่ออ่าคิงสตันนะคะ นี่อ๋อแฟนขับรถค่ะ แย่มาก นี่คิงสตันนะคะแถวนี้นี่ก็เป็น shopping center นะคะจอห์นลูวิสค่ะ ตอนนี้ฝนตกอยู่ค่ะ อ๋อ ดูแฟนขับรถทีค่ะ ดูกระชากนะคะ ออกตัวจอดที่หน้าแทบคว่ำค่ะ นี่ก็ตึกนี้ก็ shopping center ค่ะ เป็นท่องค่ะคือคิงสตันนะคะ สะพานอันนี้ที่จอ รถนะคะ แล้วก็เดินเข้าห้างก็เดินขึ้นสะพานนั้นนะคะ อืม อืม ที่แฟลตที่เห็นนั้นนะคะ ก็มีเพื่อนคนไทยคนหนึ่งอยู่ที่แฟลตนั้นเหมือนกันค่ะ แฟลต แฟลตน่าอยู่มากเลยค่ะ ใกล้ shopping center นะคะ ใกล้อาหาร ใกล้หมดทุกอย่างเลยค่ะ สะดวกสบายเลยค่ะ เป็นทรงวิกตอเรียนะคะ You can park here and then I will go quickly. Yeah, we can block this one. Yeah, okay. ไปกันเลยค่ะ จบจะให้ดูนี่ค่ะ องุ่นบ้านเพื่อนค่ะ ต้นองุ่นนะคะเนี่ย ลูกองุ่นค่ะ เยอะเลยค่ะ ถุงน่ารักเลย เป็นรูป รูปต้นอะไรนะ ต้นมะพร้าว ถุงวันเกิด ลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ไหวชุดสวยเชียวอันนี้เอาขนมมาให้ด้วย
เอ้า ไม่ โอ้ยไม่ขอบคุณมาก
เอาขนมอะไรนะขนมเปี๊ยะไส้ไส้ถั่ว
อืม เดี๋ยว
โอ้ยอะไรเยอะแยะเลย
มันมีแช่แข็ง
โอ้ยแต่ thank you มาก
ที่ทำไว้นานแล้วก็เลยเอาเพิ่มให้ด้วยไงแล้วก็
อ๋อฮะ โอ้ thank you ค่ะโอ้ thank you ค่ะ
ไปรอไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณด้วย
โอ้ย บอกแฟนด้วยนะโอเค
ไม่ได้ไม่ได้เข้าเรียกเข้าบ้านเลยโอเคไหม
โอเค เออฝนตก
ฝนตก
ไม่เป็นไร แล้วเราให้เจอกันโอ้ thank you ค่ะ
ไอ้ไอ้นั่นน่ะแช่เอาแช่ไว้ก่อนก็ได้แต่ว่าอันที่ทำก่อนนะไม่รู้อร่อยป่ะนะ
นะ โอ้ ไม่เป็นไร อะไรก็อร่อยค่ะ
ก็ลองดู
ไส้กรอก ไส้กรอกอีสานค่ะ เดี๋ยวเราไปโชว์กันที่บ้านนะคะ <laughs> โอเค
เนาะ
ไป ไปก่อนแล้วพี่ ขอบคุณ thank you มากเลยนะ thank you เดี๋ยวเราค่อยโทรคุยกันเนาะ โอเค
ขอบคุณมากเลยแก้ว
<laughs> ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ได้แล้วค่ะ ไส้กรอกอีสานเพื่อนทำให้เยอะมากเลยค่ะ ให้ดูต้นองุ่นอีกทีหนึ่ง โอ้ ดู ดูลูกค่ะ ดูลูก ดูลูกองุ่นเยอะมากเลยค่ะ ได้ของทานอีกแล้วค่ะ มาคอสโก้กันค่ะเพื่อนๆ มาซื้อของค่ะ พร้อมค่ะช้อปปิ้งใส่ถุงมือ
I come.
อืม พันสี่เอาพันห้านะคะ เม็ดนั้นค่ะ เม็ดนี้สี่พันสองร้อยเก้าสิบปอนด์นะคะ อ๋อ สีม่วงสวยมากเลยค่ะ ชอบแหวนวงนี้ค่ะ อ๋อ นี่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสองคารัตนะคะ สี่พันแปดกับสี่พันเก้าค่ะ อืม อันนี้หนึ่งกะรัต อันนี้หนึ่งกะรัตยี่สิบอืม สวยค่ะ เม็ดนี้ค่ะ แพง อันนี้แพงที่สุดค่ะ เม็ดนี้นะคะ นะคะ เม็ดนี้ค่ะ กระเป๋าโค้ท อ๋อ อันนี้บลูเบอรี่ค่ะ บลูเบอรี่ สี่ร้อย สี่ร้อยหก สี่สิบเก้า อันนี้โค้ดนะคะ อันนี้โค้ดดำ ร้อยแปดสิบเก้านะคะ อันนี้ อันนี้ร้อย นี่ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบเก้าปอนด์นะคะ อืม อยากเป็นแพร อืม คอสโก้นะคะ ยังมีกระเป๋า แบรนด์เนมขายค่ะ มีตู้ อืม ตู้นี้สวยค่ะ เดี๋ยวราคา ดูราคานะคะว่าเท่าไหร่ ไม่เห็นมีบอกราคาเลย ไม่รู้ค่ะว่าราคาเท่าไหร่ อ๋อ นี่ราคาอยู่ข้างบน สองร้อยเก้า เก้าสิบเก้าค่ะ ก็ อืม อันนี้ อันนี้ร้อย ร้อยเก้าเก้าปอนด์นะคะ สวยค่ะ ถ้าเป็นเมืองไทยคงจะ ถ้าคุณภาพขนาดนี้คงจะแพงกว่านี้เยอะค่ะ มีที่นอนค่ะ เรามาหาแผนกขนมดีกว่านะ เรามาหาขนมกันค่ะ ขนมนะคะค่ะ ช็อกโกแลตค่ะ มาหาของหวานแล้วก็ มีสวยค่ะ อืม เอาอันนี้แล้วกัน ไม่ใช่ละ นี่นะคะ อืม นี่ค่ะ ไส้กรอกไปเอามาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนก็ทำใส่แพ็คมา รู้ว่าแพ็คอาจจะเป็นครึ่งโลเปล่านะคะ ลืมถาม เมื่อกี้ฝนตกไม่ได้คุยกันค่ะ เนี่ยมันมีไส้กรอกเนื้อนะคะ นี่สองอันนี้น่าจะเป็นหมูนะคะ เนี่ย แพ็คไว้สวยงามเลยค่ะ ไม่ได้ยังไม่ได้ถามว่าแพ็คก็เท่าไหร่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ ก็เป็นหมูค่ะ อันนี้ นี่ ไส้กรอกไส้กรอกหมูค่ะ อันนี้น่าจะถุงนึงน่าจะโลหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ นี่ไส้กรอก ไส้กรอกหมูค่ะไส้อ๋อไส้กรอกอีสานค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ วันนี้จะอบค่ะ นี่ค่ะ แบ่ง แบ่งใส่ถุงเอาไว้นะคะ ถุงละสี่ชิ้นห้าชิ้นค่ะ แล้วก็แช่ช่องแข็งนะคะ เวลา เราจะทานเราก็เอาออกมาทีละถุงแล้วเราก็ เราก็ทานได้เลยค่ะ กลิ่นออกมาเปรี้ยวน่าจะอร่อยค่ะ กลิ่นอร่อยเลยค่ะ แค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าต้องอร่อย พี่ตุ๋ยเขาเป็นคนที่ทำอะไรสะอาดด้วยนะคะ พี่คนที่ทำเนี่ยค่ะ พี่เขาทำอะไรเขาทำสะอาดสะอ้านแล้วเขาก็ทำดีมากค่ะ นะคะ ใส่ถุงแล้วก็แยกเอาไว้แล้วเราเดี๋ยวเราไปแช่ช่องฟรีซนะคะ อาหารเด็กๆค่ะวันนี้ บังเอิญทานไม่พร้อมกันนะคะ วันนี้ให้เด็กๆทานก่อนค่ะ เด็กๆหิว นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงมั่งนะคะ อืม หน้าตาดีมากเลยค่ะ ดูนะคะ อืม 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 รสชาติมัน มันเหนียว นะคะ พี่เขาคงเขาคงใส่หนังหมูไปด้วยค่ะ มันจะออกมา อร่อย นุ่ม แล้วก็เหนียวนะคะ กรึบกรึบ อืม อร่อยมากค่ะ แล้วรสชาติกำลังพอดีเลยค่ะ กำลังกลมกล่อมเลยค่ะ อร่อยค่ะ อืม ใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ ถ้าใครจะสั่งก็เดี๋ยวจะบอกพี่ก็ให้นะ บอกว่า รับรองเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ รสชาติ รสชาติ รสชาติพอดีเลยค่ะ อืม อืม ต้องว่าค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ รับรับประกันค่ะ อร่อย ทานพริกไป ชิ้นเล็กๆขนาดนี้ก็เผ็ดนะคะเนี่ย พริก พริกธรรมดาไงค่ะ พริกเขียวธรรมดาไงค่ะ แต่เผ็ด อร่อยค่ะ ทานกับขิงอ่อนนะคะ แล้วก็พริก อืม รสชาติอย่างนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ ไงก็ ใครจะสั่ง ใครต้องการ ก็เดี๋ยวจะถามราคาให้นะคะ ว่าโลละเท่าไหร่นะคะ แต่ขอบอกว่ามันเหนียว มันเหนียวแบบ มันเหนียวอะไรนะคะ เหนียวหนังหมู แล้วก็เนื้อ ก็อร่อยมากค่ะ แล้วก็พี่คนนี้รับรองได้ เขาเป็นคนที่สะอาดค่ะ เขาทำอะไรเขาทำสะอาดมาก นะคะ แล้วก็ อร่อยด้วยค่ะ สะอาดแล้วก็อร่อย ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ มาถามราคาได้นะคะ แล้วยังไงก็ถ้าสนใจก็เดี๋ยวจะ ให้เบอร์โทรติดต่อ โดยตรงเลยค่ะนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้หญิงแก้ว ยู เค ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ